สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ทางเชียงใหม่ลำปางครับ และตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ และก็พอมาถึงอำเภอแม่ทาเราก็คิดถึงสะพานทาชมภูที่สีขาวที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแสงตอนเย็นมันจะสวยแค่ไหนครับ มีป้ายบอกเมื่อกี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงที่รถเก๋งสีขาวนั้นออกมา ใช่ นั่นแหละครับ นี่เลย เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ มันก็จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนี่ เข้าไปเลยครับ ตามเส้นทางนี้เลย ไปสะพานขาวทาชมภูคือจุดหมายของเรา ไปกันเลย ชมพูถึงทางก็เลี้ยวไปตามทางนี้นะครับ นี่ทางนี้มันก็จะโค้งเลียบทางรถไฟไป โอ้ นั่นไง เราเห็นแล้วสะพานมันอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิวใกล้ๆสะพานกัน ถึงแล้วครับทุกคน เราถึงที่สะพานทาชมภูนะ วันนี้ผมขับรถมา แล้วก็มันจะมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้พอดี เราสามารถขับรถมาจอดได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิวรอบๆนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเวลาบอกว่ามีรถไฟเที่ยวไหนบ้าง ช่วงเช้าก็จะเป็นด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นที่จะผ่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นขบวนนี้กัน ขบวนสิบสี่ เชียงใหม่กรุงเทพเดี๋ยวเรารอรถไฟขบวนสิบสี่ครับ ใกล้เวลาละ อีกน่าจะประมาณสิบนาทีเศษๆรถไฟก็จะมา ทุกๆครั้งที่เราออกเดินทางมา มันก็จะเจอเรื่องราวต่างๆนะ สำหรับในครั้งเนี้ยเราก็มาสัมผัสความคลาสสิก ความเก่าแก่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาอนุรักษ์ไว้อะ ก็คือสะพานขาวทาชมภูแห่งนี้ และเราก็อดใจรอไม่นาน สักแป๊บไฮไลท์ของเราก็มาถึง
ขบวน สิบสี่ ขบวนรถไฟเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์มาถึงจนได้แหละ ทุกคนผมเป็นคนที่ชอบรถไฟมากๆเลยนะ แล้วเวลาที่รถไฟข้ามสะพานแห่งเนี้ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยล่ะ ปกติผมจะอยู่บนรถไฟนะ แต่วันเนี้ยผมมานั่งแล้วก็ยืนมองรถไฟ อยู่ที่สะพานขาวทาชมภูที่จังหวัดลำพูนแห่งเนี้ย มันเป็นวิวที่สวยมากๆเลยทุกคน วันนี้เราก็ได้มาเจอขบวน สิบสี่ ที่เราวางแผนไว้นะ ในช่วงเวลา หกโมงเย็นนิดๆ ก็ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแหละทุกคน เย้
สะพาน โหสร้างมานานมากกี่ปีแล้วเนี่ย น่าจะร้อย ปีนี้สองห้าหกเจ็ด ก็จะเป็น ร้อยห้าปีแล้วอะสะพานเนี้ย โหนานมาก สุดยอด เป็นสะพานที่เก่าแก่
คนดู สำหรับที่นี่นะ นอกจากการมาดูรถไฟแล้ว เรายังสามารถมารับประทานอาหารที่ร้านครัวในสวนได้นะ ที่นี่เป็นร้านลาบ รวมไปถึงอาหารพื้นเมืองต่างๆ ก็สามารถสั่งได้นะทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมปั่นเป็ด แล้วก็ให้อาหารปลาด้วยนะ วิวสวยๆ กับบรรยากาศดีๆ แล้วก็ background เป็นภูเขากับสะพานสีขาว เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน มาให้อาหารปลา มาปั่นเป็ดที่นี่ได้นะ
โอ้ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เห็นขบวนที่ สิบสี่แบบสวยมากเลย ผ่านสะพานเป็นอะไรที่ โอ้เป็นภาพที่สวยมาก สวยงามมากๆ แล้วก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยวิวบรรยากาศยามเย็นที่สวยมากที่ช่วงเวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นที่สะพานผาขาวชมพูนะ ก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ผมชื่อวงนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาด ไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ น้อย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรตัวเล็ก
ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทาง ออกไปใช้ชีวิตนะทุกคน เดินทางให้มีความสุข สิ่งนั้นคือตัวของเราเอง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ